เธออยากจะไปไหนเธอก็ไปเถิดนาฉันไม่เหมือนคนเพราะตอนนี้ง่อยยังมาคอยพบ
หรอ ไม่รู้
เอาละ
ไม่รู้ดิ
สวัสดีครับก้าวไปกับผมแบงกาโมเกมแคสเตอร์นะครับวันนี้มาเล่นเกม Left 4 Dead นั่นเอง โอ้เย่
นั่นนี่
คิดยังไงวะ
เฮ้ย เราไม่ได้ก๊อปมาเลยใช่ไหมของใครอะ
เฮ้ยของใครกันใครกัน
ของตัวเรา ของใครกัน
อ๋อ เฮ้ย อะไรหมดอะไรล็อกอ๋อรู้แล้ว Rocket Dude
เคยเล่นปะ
ไม่เคยเลยอ่ะพี่ไม่เคยลองเลย ไอ map ชื่อไอ map นี่มันใช้จาก Grenade Launcher อ่ะ
ใช่
อ่าฮะแล้วมันมีหมดไหม
ไม่มีหมด
อุ้ย
ยิงได้เรื่อยๆแถมกระสุนไม่ย้อยด้วย
ย้อยเลย ย้อยเป็นไข่เลยอ่ะ
ไม่ย้อยไม่ย้อย
ทำไมอ่ะมาย้อย
เขาไม่ให้ไข่
<laughs> อะไรเนี่ยมันจับไอ้นี่ด้วยเหรอเวลาด้วย
ไม่จับไม่จับมันแค่นี้เฉยมันไม่ใช่เวลามันเป็นอะไรไม่รู้
อ๋อเหมือนแต้มอะไรอย่างงี้
น่าจะใช่
อ้าวมีแค่สองคนด้วย
สองคนสองคนไม่รู้ว่าแถมกระสุนไม่ย้อยยิงได้อย่างนี้ได้ด้วยแถมไม่โดน damage ด้วย
อ้อเหี้ยแต่กูโดน
โดนแต่โดนแค่มันโดน damage แค่ damage เดียวพี่ลองสังเกตดูดิ แถมด้วย200ด้วย
เออ ตาย ตายใต้ทาสหมา
เฮ้ยพี่เห็นให้เห็นข้างบนปะพี่คิดว่าพี่จะเก็บยังไงพี่ลองไปเก็บเห็นข้างบนดิ
อะไรให้ยิงเหรอ
เปล่าเปล่า ผมมีพี่รู้ว่าเก็บไงหรือปะ
เก็บไง
พี่ดูวิธีของนะพี่ให้พี่ขึ้นไปได้กับผม แค่นี้คุณก็จะได้สามารถเก็บเพจได้ละ ยิงใต้ตีตัวเองพี่จะบินขึ้น
กูบักข้ามแมปเลยดีไหมล่ะ
เฮ้ยอาจจะได้ เฮ้ยเฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เรียบร้อย แต่หมดนี้มันเลย
เออเล่นในคอมกูกระตุกเลยนะ
กระตุกวะ
เออ ทำเป็นเล่นไป
มันจะตาย ไม่มี
หิวแดกข้าวห้าวแดกตีนนะน้องนะ
เดี๋ยวแดกข้าวห้าวแดกข้าวแดกล็อกเก็ต
เออ น้องไปสันเขื่อนกับพี่เปล่า
อันนี้สันเขื่อน
เออคิดยังไงวะ
กาโต้
อืม ของพี่น้ำส้ม
น้ำส้มอร่อยเลยนะ
โอ้โอ้โอ้
กระตุกวะกระตุกเยอะวะ
อุ้ยหนักเลยหนักเลยกูว่าหนักเลยแหละ
มันมีเฟรมตกนิดหน่อย
frame rate ตกก็ได้ฮะ
<laughs>
ระเบิดเสียงดังป้อมป้อมอ่ะ
เฮ้ยป้อมป้อมเลยนะป้อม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 เลย
ระเบิดเสียงดังป้อม คิดไงวะ
เราไม่ต้องขึ้นบ้านต่อไปเราทำนี้ได้เลย ข้ามไปเลย
เอาข้ามได้เลยเหรอ
นี่ไง โอ้จ็อกกี้
อ้าวกูข้ามยังไงเนี่ย
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคามาก่อน
แล้วกูข้ามไม่ได้ว่างั้น
ข้ามได้ข้ามได้ผมจะข้ามได้เลย
เอ้า กูจะขึ้นยังไงเนี่ย กูติดบันไดเนี่ย ตายตายตายกูว่าตาย โอ้ย
เป็นหมดที่มันเนี่ยพี่
ใช่เป็นโหมดที่แบบ frame rate กินมากที่สุดในชีวิตนี้
<laughs>
เล่นเอากูเดินช้าเลย
โคตรมัน
แม่งไม่มี first aid ให้ด้วยนะประเด็นน่ะ
ใช่
อ๋อเอ้ย
เฮ้ย โตเลยพี่อย่างนี้เลย
ใหญ่ก็ไทยบินได้เหรอ
นี่คนไทยบินไกลด้วย
เอ้ย
โอ้
ระวัง
เข้ามาเลยพี่เข้ามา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 
ระเบิดเสียงดังป้อมป้อม
ป้อมป้อมดังๆนะ นะมันไหมหมดนี้
โอ้ย โหมดเขาเรียกโหมดทำลายคอม
<laughs>
ถ้าเกิดคอมไม่แรงแบบกูที่แบบมีกระตุกได้เลยอะ
ของระเบิด
ระเบิด ระเบิดเวลา เอาไม่ <laughs> กะจะพูดอยู่แล้วแบบไม่เล่นต่อเนี่ยแล้วหรือว่าเงี้ย
ในปากมีข้าวอยู่
ระเบิดเวลา เฮ้ยความจริงไม่นี่มันไม่ใช่ล็อกเก็ตนะเว้ยแต่นี่มันฮอลคู
อืมฮอคู
คิดยังไงวะ
ส่งฮอคูไป
เยาวชนมีปัญหาครับ
เยาวชนนะพี่ได้เยาวชนไปหาเต็มไหมพี่ยิงยิงยิงครับ ส่งฮอคู
ต้องฮอคูไป
ฮอคูฮอคู
ฮอคู
เป็นไงบ้างเยาวชนรู้สึกดีไหม
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บ
พี่ว่า พี่ว่าตอนนี้เยาวชนเขารู้สึกดียังวะ
โห เยาวชนนี่น่าจะใจเย็นแบบเยอะเลยอะ
เดี๋ยวนะพี่ผมโดดนะพี่
แล้วเห็ดนี่มันทำอะไรได้วะ
เห็ดมันจะเป็นบัฟพิเศษ มันจะให้มันแล้วแต่เห็ดอะเห็ดสีแต่ละสีเป็นยังไง
อ้าวกูขึ้นไปเก็บเห็ดยังไงวะ แค่เดินไปชนเฉยๆใช่ไหม
โดนให้โดนเห็ดอะให้ตัวโดนเห็ด
ระเบิดฮอนคูเสียงดังป้อมป้อม
มาคุยนะป้อมป้อมแดงแรงอุ้ยชิตช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่ไหนไหน
ข้างหลังหลัง โอ้กระเด็นเลย จ็อกซี่จ็อกกี้
โอ้ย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 
รีบตามผมพี่
พี่
ไปแทงมา
เฮ้ยพี่โตพี่โต
ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวพี่โตต่อไปแล้ว
เอาฮอนคูเปล่าพี่โต
พี่โตชอบว่าฮอนฮอนคูอะฮอนคูอะฮอนคูอะ
ฮอนคูไหมพี่เอ้ยฮอนคูไหมพี่โต ระเบิดดังป้อมป้อมเลยนะ
เอาฮอนคูแต่พี่โตชอบฮอนคูพี่โตเขาชอบฮอนคูเยอะๆเลย
แสดงว่าพี่โตน่าจะปัญหาเยอะสุด
อ้าวพี่โตตายแล้ว
นี่ไง
โคตรแรง
ให้ไม่กี่นัดนี่เยาวชนนี่แบบไม่มีปัญหาแล้ว
เยาวชนหยุดมีปัญหาแล้วเยาวชนนี้แบบไม่บวกแล้ว
เออแบบ ใจเย็นขึ้นมาทันที
เย็นมากด้วย
เย็นลาบเป็นหน้ากองอ่ะเข้าใจเปล่า
ใช่ ขึ้นรถแล้วก็
แบบลาบแบบเนียนไปตูดเด็กเลยอ่ะ
ไม่ใช่ละ
เอ้ยเอ้ยอยู่ไหน นึกว่าโดนตัวอะไรเล่น
แล้วผมพยายามจะเก็บเห็บ
รู้จักเปล่า Killer Queen น่ะ
นั่นนี่
Killer Queen
พีเตอร์ควีน
นี่คือ
พีเตอร์ควีนสมัยนี้เขาใช้นี่กันแล้วเนี่ย
เพิ่ม
ใช่ใช้ grenade launcher ไปแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย
บินได้ครับบินได้พี่โตใหญ่เอ้ยพี่โตพี่โตพี่โต ไม่นี่ไม่ใช่พี่โตนะนี่คือพี่โตเลยพี่โตอยากเห็นคนไทยบินได้
พี่ตัวไอหัวโค อ้าวอยู่ตรงนี้ ป้อม ป้อม ตู เอ๋ คิดยังไงวะ คิดยังไงจะเสียระเบิด
<laughs> เสียงระเบิดแปลก
ระเบิดเสียงดังป้อมป้อม
ๆป้อมป้อมเลยนะพี่ได้ตามมาพี่ ได้โดด
นะ เฮ้ยเฮียกูตก
ทันนะ
โอ้ยโอ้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 
อืม
เฮ้ยช่วยกูก่อน ระเบิดลูกที่หนึ่ง Killer Queen
บ่มบอกเล่น
Killer Queen ไบซันโนบาคุดังไบซาดัสโต
เดี๋ยวพี่ผมก็โดดพี่ได้ทันไหมพี่เดี๋ยวนะ
ไหน
เฮ้ยติด
ต้องกดระเบิดสองอันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กดทีเดียวนั่นแหละพี่แค่พี่ยิงลงพื้นอะลองยิงลงพื้นเลยดิ
Ellis, come on, man.
โดดโดดแล้วก็แบบยิงปุ้งไปเงี้ยมันจะไกลขึ้น
อ๋อต้องกระโดดก่อนค่อยยิง ใช่ไหม
ประมาณเลยใช่ใช่ใช่ถ้าคลิกซ้ายแล้วโดดยิงอย่างนี้ปุ้มมันจะพุ่งไปไกลๆอย่างนี้เลย
อ๋อดังป้อมป้อมเลยนะ
ป้อมป้อมเลยนะป้อมดังๆป้อมตัวใหญ่เลย
เดินแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะเดินให้เขาประคอง
<laughs> แถมจะหลับนะแถมหลับอีกโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรื่อง
คือพี่เสียวมากเลยแล้วแบบเสียวแบบกลัวว่าแบบจะฟุกตอนพูดนี่แหละ
ไม่เป็นไรผมไม่เสียเราผมดีผมรู้สึกดีมากแต่เขาถ้าเขาอยู่ดีเขาพูดก่อนพูดไปเลยปุ๊บหายไปเลยยอดเลย
อยู่ไหน
ตรงนี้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  โอ้โอ้โอ้
อ้าว
Hunter
ตาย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 
help me help help help
โอ้ยโอ้ย นั่นเห็ดปี
Can't stay down there.
เก็บเห็ดพี่เก็บเห็ด
We got zombies to kill and shit.
ปี เห็ดนี้อันนี้เห็ดหิวเลือด
Oh.
อ่ะลาครบเก็บ เฮ้ย
I'm all torn up.
โอเคผมเก็บละ
ยิวแบบไม่เท่าไหร่เองอะ
มันหิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคผมลองขึ้นใหม่ฮะ
มี
That'll keep me for a bit.
พี่กินยาอะไรก็ได้นะ
พี่เก็บยาให้ดีกว่า
พี่กินเลย
Might need these.
ผมมาแล้ว
แป๊บ
บีฮอปบีฮอป
Killer Queen ว่ะ
I got this for you, man.
เฮ้ยกินวิน ผมกิน เลยนะ
This ain't right.
เอาเลยเอาเลยไบซันนูบาคุดันไบซาดัสโต เฮ้ยช่วยกูก่อน
เอ๊ะตามเลยพี่
กูไปไม่ได้
ไปได้ไปได้
พี่ไม่ได้พี่โดน Smoker มันลูกมันย้อยเหรอวะ
ไม่ยอมไม่ยอมมันตรงมันตรง ทีนี้ไม่ต้องกลัวพี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป แล้วก็วิ่งเข้ามาวิ่งตามมาพี่วิ่งตามมา
โอ้ยกูจะตายเพราะระเบิดได้แหละ
<laughs> วิ่งตามมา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 
เฮ้ยฮันตาฮันตาฮันตา
อะไรผมจะไปช่วยพี่ อ้าวจ็อกกี้ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
ไหน
จ็อกกี้ตาย อียี่อียี่อียี่เรียบร้อย
อะไรเราจะแพ้เหรอ
ไม่เรายังไม่แพ้
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
ไม่
อ้าวแต่กูตายแล้วนะ
อะไรผมจะช่วยพี่ผมจะปกป้องเอง
อ๋อล่วงหน้าไปก่อนว่างั้น
เดี๋ยวรอไป safe เดี๋ยวรอไป safe house
ไม่จะรอดไปถึง safe house ไหมเนี่ย
ถึงโอเค
<laughs> ป้ายหน้ารู้จักเปล่าเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรนะ
รักสุดท้ายป้ายหน้า
เรื่องอะไรวะ
หนังไทยเนี่ย
หนังไทยโอ้โห เอ้า พี่ดิ
เฮ้ยอยู่ไหน
พี่ดิดูดิพี่ดิดูผม
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
พี่ดูผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ดู ผมติดอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ยเฮียติดกูติด
พี่ดูผมรออยู่กลางอากาศ ผมใช้โปร
Pro player
pro player hacker
Smoker นะเว้ยระวัง
ได้เลย โอ้โหปลอดภัยเหลือเกิน
โอ้แต่กูไม่ปลอดภัยมันยิงใส่กูหัวกูเอาหัวกูเอาเลยเนี่ย
<laughs>
ทุกเม็ดมึงโดนหัวกูหมดเลยอ่ะ
อะไรว่าปลอดภัยนะฮะ
ปลอดภัยสำหรับลาเขาว่าปลอดภัยแต่สำหรับพี่มันไม่ปลอดภัยไง
ไม่ปลอดภัยใช่ไหม
ทุกดอกมึงลงหัวกูหมดเลยอ่ะ
ว่า
เฮ้ย เฮียเฮียแล้วเฮียแล้ว
เฮ้ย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 
ออฟอยู่ไหน
อ๋อผมอยู่นี่
อ้าอ้าอ้า
เอาพี่โตไปไหนแล้ว
พี่โตตายห่าไปแล้ว พี่กำลังไปพี่กำลังไป
ถ้าสมมติมันไม่มีซอมบี้พิเศษเนี่ยผมชนะแล้วเนี่ย มันมีซอมบี้พิเศษแต่ผมชนะ
เอ้าได้แล้วเหรอ
อ่ะ ไปมองอะไรไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นเราไม่มองอะไรไม่เห็นเลยอะ โอ้โหโอ้โหดู Boomer มั่วหมดเลย
ไปไปรีบไป
เข้าเลยพี่เข้า safe house ไปเลย
อ้าเอ้ากูตายได้ยังไง
เอาตายได้ไง
เฮ้ย เฮ้ยสปิด
โอเคผมผ่านละ ดีมาดีมาดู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  ผ่านละ <laughs>
เฮ้ยเหี้ย
ก็จะ
ตายก็แล้วตายก็แล้ว
เป็นไงพี่ล็อกเก็ตปุ๊บ
อ้าวทำไมแต้มกูได้ศูนย์
ไม่รู้
สวัสดีครับก้าวไปอยู่กับผม
เป็นไงพี่ล็อกเก็ตดูทุกตัว
เยี่ยวแทบแตก เกงเยี่ยวเหนียวเลยอะ หน้าปกคลิปเราจะเอาเป็นอะไรดีวะ
เป็นระเบิดนะนิวเคลียร์
เอารูปคิลเลอร์ควีนแล้วแปะหน้าพี่กับลาคบไป
สุดยอดเลย ที่เป็นคีราแล้วผมจะสแตนให้
<laughs> ถ้าเกิดคลิปไฟล์มันไม่เสียซะก่อนอ่ะ
นะ
เออ เล่นอย่างเงี้ยคอมกระตุกเลยอ่ะ
คอมระเบิดแน่นอน ฟันธง
I'm not lying.
พี่เคยดูรายการไอ้ราศีอะไรราศีอะไรนะมาที่มันฟันธง
อ๋อศึก12ราศี
เออคือสองราศีฟันธงเคยดูป่ะ
อ๋อ ราศีอะไรแบบการเงินความรักดีอย่างเงี้ย
ได้ พี่ขึ้นมาพี่ ผมมาแล้วผมมาแล้ว วังน้ำวนซ้ายชนวนเกลียวตีเกลียวลึกลง พี่เล่นจากอะไร
โอ้ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่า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 
พี่ได้โดนจ็อกกี้ขี่เหรอ เฮ้ยซอมบี้มาก เรียบร้อย ไปขึ้น
มียาสำรองขวดหนึ่ง
พี่
เฮ้ยป้อมป้อมป้อมพี่เห็นป้อมข้างหลัง
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยลู่ ก่อนที่เราจะไม่มีชีวิตต่อไป
จำมุกที่พี่เล่นไปได้หรือเปล่า
เอ้ยโมแหละ
ปูตินเขาเหนือมนุษย์ท่านชัชชาติไม่ใช่มนุษย์ส่วนประยุทธ์ไม่น่าเกิดมาบนโลกมนุษย์
เขาไม่ใช่มนุษย์แต่ตอนนั้นเขาไม่ใช่มนุษย์ตอนนั้นเขาเป็น
ควาย
ยิ่งกว่านั้นอีก
แต่เฮียก็ไม่ใช่แต่ควายก็ไม่เชิงนะฮะ
ทั้งคู่เลยดีกว่าเขี้ย
รวมกันเรียกคุยอ่ะ
เอ้ยคุยอ่ะ รีบผมมาแล้ว
ว่า
นี่รีบตามมาเลย
โอ้เฮ้ยเกือบตก อ้า ดีไม่มี
ถ้าตะกี้มี fall damage แล้วก็
ตาย
สถานเดียว
โอ้กูไปย่อมนุษย์แล้วเนี่ย
เราไปย่อมนุษย์เลย ล็อกเก็ตดูดล็อกเก็ตดูด
เฮ้ยคอมกูมีค้างบางจังหวะด้วยนะถ้าไปเล่น
<laughs> พังไง
โอ้
มาแล้วเดี๋ยวผมยิง cover ให้
ไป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  นี่ใกล้จะถึงประตูแล้วเด้อ
ผมกำลังตามขึ้นไป แล้วผมมาละ
ประตูเสียงดังป้อมป้อมเลยดิ
ป้อมแดงแวงด้วยนะ พี่เดชชอบตีป้อมไหมพี่
อุ้ยชอบเลย อยากให้แตกไวๆ
แต่อะไรก็ตีป้อมให้ตายฮะ
<laughs> ตีให้เลือดลดเลยตีให้เลือดออกเลย
ตีแบบทรมาน
เห็นแบบยืนนอนนิ่งๆอย่างเงี้ยมันน่าตี
หอมยังเด็กไม่ดีพ่อแม่ตีเอาวะ
ถ้าดัดเดินเนี่ยต้องให้เขาพยุงไงคิดดู
เราเองไม่ได้อะเคยเป็นทหารด้วยเหรอ
เอ้าใหญ่ที่ฮิวอยู่ไหน
นี่ไง มันมี first aid เรามีแต่อันนี้แหละ เราต้องฮิวจากเห็ดเอาอะ ซึ่ง
แล้วต้องสต็อกไว้ให้เยอะที่สุดใช่ไหม
เฮ้ยนี่ไงเห็ดพี่เห็นเห็ดไปข้างบนอะ
เอ้ยเห็ดปีเห็ดปี
เห็ดเขียวอะพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เห็ดฮิวนะอันนี้เป็นเห็ด boost
บูทอะไรอ่ะ
boost การกระโดด เห็นปะ
อ๋อเก็บแล้วมันจะไม่หายไปเหรอ
หายแหละ
ก็เก็บให้ได้สองคน
เฮ้ย ไม่เก็บเท่าไหร่ก็ได้ แต่เราไม่ได้แค่
เฮ้ย เฮ้ย hack map hack map
แฮกแบบเราไม่ต้องเข้าตรงนั้นเลย เฮ้ยตามมาพี่
ผิดเองนะที่แบบสร้างโหมดนี้ขึ้นมาโทษเราไม่ได้เด้อ
ตามมาพี่ตามมาพี่
มึงสร้างมึงเองนะ ไอ้ Half-Life เอ้ย
เอ้ยว้าวว้าวว้าว
อ๋อ คนสร้างคนเดียวกัน
ใช่ พี่อยู่ไหนพี่
พี่โตอยู่ไหมล่ะ
ยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยตามมาตามมาพี่ลงมาลงมากันลงมา
ป้อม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  ไม่ได้เข้าไปแล้วเราไปกดที่จุดเริ่มต้นใหม่ไม่เอาแล้วเว้ย
ไม่หา
<laughs> อันนั้น
ไม่เราไม่ต้องกดเราไม่ต้องกดแล้วเราไม่ต้องกดแล้วเอาไปได้เลย
เฮ้ยเห็ดม่วงเห็ดม่วง
เห็ดไหนอะ ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยไปเลยเราจะขึ้นได้ละ
แหมขึ้นไวไว
ดูดิ
ไม่เข้าคอนเทนเนอร์ไม่ได้อนาถจัด
วังน้ำวนใต้คนบนเกี่ยวเกี่ยวลึกลง
เอ้า กูเก็บเห็ดแดง
เอาเห็ดแดง
เฮ้ยวิ่งเลยกูวิ่งเลย
โอ้โหวิ่งเลยวิ่งมึงต้องกูวิ่งเลย
วิ่งเลยฮะขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา
ถึงว่าไม่กูล้มตอนนั้นน่ะ
เห็ดแดงใช่ไหม
เออโอ้
เกิดอะไรขึ้น
นี่กระเด็นจากแรงระเบิด
ระเบิดตู้มตาม โดดขึ้นไป
กูจะกระโดดขึ้นซะหน่อยแม่งตาย
เนี่ย ไงพี่ชนะแล้ว
ตาย ตาย มีหาน่ะ
ไงพี่หมวดมันไหม
เออ แล้วชื่ออะไรวะแบบแกไม่มีพันบอกความจริงนี่กับใครได้หรอก
ผมบุม
ตูนน่ะ ไอ้น้ำเย็น
ซุปเปอร์ไอดอลก็ยังไม่หวานได้เท่ากับเธอดวงอาทิตย์ที่ว่าสดใสก็ยังไม่เท่าเธอองศารักที่ร้อยหานี้ได้กลั่นเป็นน้ำสะอาดใสไหลริน